สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมาพี่น้องกินข้าวปุ้นนำกัน นี่ข้าวปุ้นแซ่บๆ มื้อนี้เขามากินในสวนเลย ผักเนี่ยกินกับข้าวปุ้นเฮา ผักอีตู่แซ่บๆแล้วก็ทางหลัง ผักชี มีแต่แนวกินกับข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่น้ำมันกะ แดงจอมห้อมเลย นี่ราดลงไปเลย แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้กะ วันที่เก้าเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบหกพี่น้อง ราดลงไปราดลงไป เอาพริกเหนียวคืน นี่ผักเฮากินกับ ล้างล้างคู่มือหดคู่มือเนาะ สดๆ กินข้าวสวนเหมือน กินข้าวปุ้นน้ำยากะทิ น่าสิเป็นปลาเนาะ อืม แบบอะไรพี่น้อง มาแซ่บนะได้กินนี่ สดๆเลย ใบแมงลักกันเลยคาสวนเลย อืมคักอะไรพี่น้อง
แจ้น้ำเจาะมือ
ดูมันเตื้อ
น้ำเจาะ
เออเอาเอาบ่
เรามันเหี่ยเนี่ย
ตอนนี้ก็แววเอาเลย ผักชีเท่านี้มันจะเผาเนี่ยเลยบ่เป็นหยัง รูดเลย อืมคักเลย ตะเว้นก็กำลังสิตกบรรยากาศโอ้โคตรฟินโคตรแซ่บพี่น้อง โอ้คักอะไรพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลย สุดๆเลย ผักมาเป็นสวนของแท้เลย กินข้าสวนเลย อืม แซ่บ เดี๋ยวหาผักอีก แซ่บๆพี่น้อง คักอีหลี ผัก อีตู่เฮาก็หอมหอม เข้ากันขนาด
ฮะ อืมง่ายเลยนะ น้ำอันต้มมันนะได้ซะ เบิร์ดไล่น้ำต้มนะ ไปแมวอีกไม่มีแนวกิน ปลาเค็งคุณมันลอยไปนี่ ไปไหวนะพ่อ
แซ่บพี่น้อง นี่ผักที่ปลูกไว้พี่น้อง ผักบุ้งก็มี ผักหอมป่ออันนี้โอ้บ่ได้นั่งในนี่เนาะ สิได้กินผักหอมป่อนำ นั่งไกล บ่เป็นหยังรอบหน้า รอบนี้ก็แซ่บ หมักบวบโอ้หมักบวบนี่กินดิบบ่ได้การกินได้สิลองมึงอยู่ อันนี้กินดิบบ่ได้หมักบวบ จนหักเลยทั้งนะ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มะเขือก็มี มะเขือนี่ก็กำลังเป็น เป็นดอกแต่ว่ามีหนามอันนี้สงสัยมะเขือ มะเขือคืนบ่จักเป็นหนาม มีหนามแต่ว่า ดอกเป็นดอกเป็นสีม่วง บ่แน่ใจเนาะมันปนกันดิ อันนี้บ่มีหนาม แต่ดอกเป็นสีขาว คนละสายพันธุ์แต่มาอยู่ หม่องเดียวกัน ตัวนี้ก็สีม่วง กำลังสิเป็นหมากเออดอกคือกัน นะปนกันอันนี้นี่ตัวนี้สีขาว ดอกขาว ตัวนี้ดอกม่วงล่ำกับสีม่วง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี